안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหว แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER กันเริ่มที่เรื่องนี้เลยนะครับ BATTER UP เพลงเดบิวต์ของ BABYMONSTER ในตอนนี้นะครับมียอดสตรีมทะลุ สามร้อย ล้านวิว หรือว่ายอดวิวนะครับทะลุไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้มียอดสตรีมทะลุ สามร้อย ล้านนะครับบน YouTube Music แล้วเรียบร้อยนั่นเอง และด้วยสถิตินี้นะครับทำให้ BABYMONSTER นั้นเนี่ยกลายเป็นวงที่มีเพลงนะครับเป็นเพลงแรกของ K-pop เลยที่ทำได้เร็วที่สุดในบรรดาเพลงของกลุ่ม K-pop ที่ปล่อยเพลงมาในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง BABYMONSTER BATTER UP เนี่ยมาแรงจริงๆเลยนะครับ คือแบบว่าสถิติดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอดสตรีม แม้ไม่ได้ขึ้นโปรโมทใดๆเลย แต่ว่ากระแสยังคงแรง แต่ถ้าเชื่อเลยนะครับว่าขึ้นโปรโมทปุ๊บเนี่ยจะต้องแรงกว่านี้แน่นอน เพราะว่าคนเนี่ยจะเห็นแล้วก็รู้จักเบมอนมากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวมารอดูเพลงใหม่กันดีกว่านะครับ Stuck in the Middle เนี่ยจะสามารถสร้างความปังได้มากกว่า BATTER UP อีกขนาดไหน มากันต่อกันครับกับเรื่องนี้เลย BABYMONSTER กับการโหวตนะครับ Mubeat Awards Rookie of the Year นั่นเอง BABYMONSTER นั้นครองอันดับที่ หนึ่ง อยู่ในตอนนี้ด้วยคะแนนโหวตทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ คะแนนโหวตนะครับ ใน top สาม นั้นเป็นวงผู้หญิงเพียงแค่วงเดียวนะครับที่อยู่ใน top สาม แล้วก็ครองอันดับที่ หนึ่ง ได้ด้วย และคะแนนเนี่ยก็ห่างกันอันดับที่สองเนี่ยถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ แฟนๆ สามารถไปตามส่งกำลังใจแล้วก็กดโหวตให้กับ BABYMONSTER กันได้เลย ที่ Mubeat Awards นั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mubeat ขึ้นมาทำแบบทดสอบนะครับ หรือว่า Take all the quiz แล้วก็กดเลือก BABYMONSTER นะครับเท่านั้นเราก็จะได้ส่งคะแนนโหวตเพื่อช่วยกันนะครับดันเบมอนเนี่ยให้ครองอันดับที่ หนึ่ง แบบนี้ต่อไปได้จนกว่าจะปิดการโหวตกันเลย วงเนี่ยเขาปังจริงๆนะครับ ทั้งยอดสถิติก็มาดี การโหวตต่างๆ แฟนๆ ก็คือสานมือจับมือสร้างพลังกันเต็มที่เลยนะครับ มีทั้งโหวตให้กับวง แล้วก็สลับกันนะครับโหวตให้กับ member แต่ละคนเวลาที่จะมีการโหวตอะไรแล้วเบมอนเนี่ยได้เข้าชิงนะครับ ก็จะช่วยกันดัน member ทุกๆ คนไม่มีใครทิ้งใครกันเลย เป็นด้อมที่น่ารักกับศิลปินมากๆ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ กับคนสวยน่ารักของ BABYMONSTER มักเน่ไลโรรานั่นเองกับรูปจบการศึกษา ที่มีแฟนๆเนี่ยพูดถึงกันในตอนนี้นะครับว่า feel นางเอกซีรีส์เนี่ยจับมากๆออร่านางเอกซีรีส์เนี่ยลงที่โรราสุดๆไปเลย สวยมีความเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ แล้วก็เปล่งประกายเหมือนแสงออโรราสมชื่อจริงๆ ตอนนี้แฟนๆ ก็คือชื่นชมในความ visual ของโรรากับรูปจบการศึกษาที่ไปถ่ายร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ แล้วก็มีทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับโรราด้วยนะครับ ทั้งถือช่อดอกไม้ถือใบประกาศ แต่งหน้าเบาๆ แต่งตัวธรรมดา feel นักเรียนเนี่ยโรราก็สวยอยู่ดีนะครับ ใครชื่นชอบความ visual ของโรรา คอมเมนต์มานะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง